มันมีชายคนหนึ่งฝันอยากเป็นซูเปอร์ฮีโร่และทีนี้เนี่ยก็ไปหาวิธีการเป็นซูเปอร์ฮีโร่จนได้ข่าวในตำนานเขาเล่าขานกันมาว่าบนภูเขาสูงมันจะเป็นหน้าผาศักดิ์สิทธิ์ถ้าใครก็ตามที่กระโดดลงไปแล้วพูดสิ่งใดจะได้สมปรารถนาแต่ว่าต้องกล้ากระโดดลงไปซะก่อนคราวนี้ชายคนนี้ก็เฮ้ยมีความหวังมันก็เลยปีนขึ้นไปบนภูเขาสูงโอ้โหปีนว่า กับเพื่อนสามคนรวมมันด้วยปีนปีนโอ้โหลากลำบากแค่ไหนก็จะไปเพื่อความใฝ่ฝันอยากเป็นซูเปอร์ฮีโร่ไอคนแรกพอไปถึงตรงหน้าผาปุ๊บที่นี่แหละหน้าผาศักดิ์สิทธิ์แน่นอนมันไม่คิดอะไรฝันมาตลอดชีวิตตัดสินใจกระโดดลงหน้าผาไปแล้วก็พูดคำว่าซุปเปอร์แมนโอ้โหปาฏิหาริย์มีจริงกระโดดลงไปแปลงร่างกลายเป็นซุปเปอร์แมนบินไปเลย
โอ้โห
โอ้โหสุดยอดน่าเหลือเชื่อมาก
เออ
ไอคนที่สองแบบเฮ้ยคราวนี้ก็กล้าละ
เริ่มกังวลแล้วเออ
อ่ามีคนเปิดละไอคนที่สองก็โอเคกระโดดลงไปปุ๊บพูดคำว่าสไปเดอร์แมนโอ้โหยิงใหญ่ ไปเลยไอคนที่สามเห็นดังนั้นก็รีบเลยทีนี้ตื่นเต้นอยากเป็นมั่งแต่สะดุดเท้าตัวเองตกลงไปพูดไอ้เหี้ย